สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับช่วงเย็นทำความสะอาดบ้านวันนี้แล้วก็ เล่าสู่กันฟังครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็จะเป็น โสมครับผมก็เป็นโสมคล้ายๆแบบพวกยาดองเหล้าอะไรเงี้ยยาแบบเป็นยาเป็นสมุนไพรนะเดี๋ยวผมอันนี้หัวเล็กนะถือว่าหัวเล็ก พอดีสั่งให้แบบ ญาติที่อยู่เกาหลีส่งมาให้นะอันนี้หัวโสม นะครับ หัวจริงๆสั่งมาสามหัวสี่หัวนะแล้วก็แจกคนอื่นไปบ้างอะไรเงี้ยโสมเกาหลีนะฮะ แล้วที่เราแบบบางคนสงสัยว่าทำไมพวกเกาหลีพวกจีนพวกอะไรไปแข็งแรงจัง อ่าจริงๆไอ้ตัวนี้ก็เป็นช่วยเรื่องของบำรุงอะไรเงี้ยบางคนเกาหลีจริงๆเขากินแบบสดเลยนะกินสดอ่ะกินเหมือนหัวไชเท้ากินเหมือนแบบผักน้ำจิ้มอะไรเนี่ยบ้านเขาอ่ะนะครับ นี่ก็กินสดๆนะ นะ อันนี้พอดี มีญาติมีอะไรมีพี่น้องมีเพื่อนมีอะไรมาก็นิดๆหน่อยๆให้ไปนะครับแล้วก็ สบู่น้ำโสม สบู่น้ำโสมเนาะหลายคนก็รู้นะเกี่ยวกับพวกเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายความแข็งแรงระบบหายใจ การไหลเวียนของเลือดอะไรเงี้ยบางโสมตัวนี้ก็ขนาดนี้เนี่ยไซส์นี้เนี่ย ก็น่าจะประมาณสักสามปีนะสามปีสี่ปีประมาณเนี้ย จริงมีเยอะแล้วก็ ขายเขาบ้างแจกเขาบ้างอะไรเงี้ยจะมา มาสาธิตวิธีการแบบพะแหล่ดองนะครับดอง คนเกาหลีส่วนมากก็กินโสมเนี่ย ไม่กินแบบดองเหล้า ก็กินแบบสดๆไปเลยกินแบบเป็นอาหารใส่เป็นพวกอาหารพวกใส่เหมือนก๋วยเตี๋ยวใส่เหมือนกับพวกหัวไชเท้าบ้านเราอะไรเงี้ยนะครับนะครับเนาะอันนี้ก็ผมก็จะมีวิธีการดองเหล้านะครับโสมก็เป็นแอลกอฮอล์เนาะก็ประมาณสี่สิบดีกรีแหละนะครับจริงๆโหลใหญ่ใส่ได้ประมาณสัก สามสี่ขวดได้อะว่า วันนี้ราคาประมาณอยู่ที่สามพันกว่า สามพันกว่าก็โสมก็มีรายเกรดอะไรเงี้ยแล้วแกะ เกรดดีก็แพงหน่อยราคาถูกก็ลดคุณภาพก็ลดลงหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ใส่แอลกอฮอล์ไปแล้วนี่ผมก็จะ เสริมเกี่ยวกับไอ้น้ำผึ้งเนาะน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งป่าเดือนสิบห้านะครับเดือนเดือนเขาบอกว่าน้ำผึ้งอ่ะที่ดีที่สุดคือเดือนสิบห้าเนาะเดือนอื่นนี้ไม่ไม่ดีเท่าเดือนสิบห้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะอะไรนะครับ
หอมนี่เราก็ใส่นิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อความหวาน ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้เนาะอันนี้ขวดขวดใหญ่เนาะเหล้าขวดใหญ่นะครับ
สมัยก่อนก็พ่อพ่อผมกินทุกวันแล้วก็ตอนนี้พ่อไม่อยู่ก็ ผมก็ขึ้นมาดูแลแทนนะ <laughs> พ่อเนี่ยคือกินเพื่อให้ร่างกายแบบมันผ่อนคลายนู่นนี่แต่ผมเนี่ยเพิ่งกินเพราะว่า ผมเป็นไมเกรนเนาะเป็นไมเกรนไมเกรนอ่อนๆอะไรเงี้ยกินเพื่อให้แบบนิดนึงนะพอแบบลืมสลือแล้วก็ไปนอนอะไรเงี้ยนะครับก็กินเยอะก็เมาอะเนาะกินน้อยๆก็เป็นยาทุกอย่างนะครับดาบสองคม กินน้อยเป็นยากินมาก เป็นยาเสพติดเป็นยาเหมือนกันแต่เป็นอะไรที่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับไม่แนะนำให้กับเยาวชนหรือว่าเด็กๆดูนะฮะ ก็ นะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ